โคมไฟจะใช้ถ่านไฟแบบนี้เบ้อ
แม่น
แม่นไปหาการแมงแคงกับอันนี้นะ
เมื่อขออนุญาตเบิ่ง พี่น้อง
โอ
นี่แหละโคมไฟพี่น้อง
้ ของแท้เนาะบ่บอส
บ่ไอ้
นี่ก็เป็นในเฮือนเพิ่น
เมื่อยมุงเฮือนนี่แหละเรานอนก่อน
หลานเจ้าไปใช้หลานเจ้าผู้เป็นต้อย
นี่เด้
อยู่อยู่บ่
อยู่เฮือนพุ่นละฮะ
ผู้น้อยนี่ก็นอนอู้พี่น้องเอ้ยฮ้อนหลายเพิ่นว่าหอมกระดอนี่ก็ได้พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเบานี่สิซื้อ
นี่หัวนี่ก็ได้โอเคเนาะพี่น้องกามานี่กา
กราบสบายดีบ่
มาหานางสาวรจนาอีกเทื่อหนึ่งเนาะก่อนอื่นกาขอกราบสบายดีก่อนเนาะโดยสบายด
สบายดี
ี
สบายดีเด้
เฮากามาหาสาวรจนามานี่กาเกี่ยวกับเรื่องเฮ็ดเฮือนเฮ็ดชานเพิ่นคือเก่าเนาะพี่น้องเพราะว่าภารกิจยังบ่เสร็จสมบูรณ์พี่น้องเอ้ยก็มาถามเรื่องราวหั่นล่ะพี่น้องเอ้ยบ่บอสก็บ่ฮู้รายละเอียดนำว่าโอลิเรื่องแบบนี้เพราะว่างานงานนี้น่ะเพิ่นมอบหมายมานำบ่าวโอลิเนาะเฮาก็เลยได้มานำบ่าวโอลิมาเป็นทีมงานเพิ่นนั่นแหละพี่น้องแบบว่ามาช่วยถือแบกหามโจมนั่นแหละเนาะพ่อแพทย์เนาะ
โดย
อ่าตอนนี้บ่าวโอลิเพิ่นก็ได้เข้าไปทาบทามไปถามเรื่องราวก่อนแล้ว
แม่นแม่นแม่น
นะว่าไอ้หวังหรือว่าชาวรจนาเพิ่นน่ะอยู่หรือบ่นะ
แม่น
พอดีตอนนี้เฮาก็หากันมาฮอด
โดย
หากระจอดรถกำลังคุยเสื้อแขนยาวออกมันฮ้อนแฮงพี่น้องอากาศมันเอ้าอบฝนสิตกเมื่อคืนนี่ก็ตกเล็กน้อยเป็นห่วงทางเฮือนชาวรจนาเหลือเกินเพราะว่าเพิ่นยังบ่ได้มุงหั้นนะยังบ่ทันได้ลบหั้นนะพี่น้อง
อืม อืม
ก็ว่าสิโทรถามอยู่บ่มีเบอร์เนาะ
แม่นเพิ่นยังบ่มีโทรศัพท์
<laughs> โดย โดยพี่น้องก็เอาเป็นว่าเพื่อบ่เป็นการรักษาเสียเวลาพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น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 
จันโอเอิ้นหมู่เนาะ
เอิ้นอะไรฮะ
แม่น
อย่าเพิ่น
อืม
เฮามาเว้านำ เอฟ ซี ดีกว่าเนาะ
อืมอืม
เพื่อบ่เป็นการชักช้าเสียเวลาเนาะพี่น้องเอาเป็นว่าไปพบไปพ้อกับเพิ่นเนาะ
โดย
จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่วัดคือเก่าพี่น้องเอ้ย
โดย
เพื่อให้บ่วัดนี่มีกำลังใจเฮ็ดคลิป
เป็นทีมงาน
ต่อไปพี่น้องเอ้ย
โดย
แล้วก็โปรโมทคุณหมูแน่ชื่อช่องคุณหมูว่าบ่าวหมู
อืม เอา
Channel เนาะ
บ่เอาบ่
โดยสิชื่อได้ซะสิตั้งใหม่นะ
อัน น้องหล้า
น้องชายหล่าบ่
น้องชายหล้าแบบนี้บ่
บ่แล้วเอาชื่อโตเขาแล้ว
อ่าต้อง อ้าว
หรือว่าสิชื่อล่า Channel บ่
เออแบบว่า
ถูกไหมวะ
เบาล่า Channel สิบ่
น้องหล้า
บ่ว่าคนในครอบครัวน่ะมีครอบครัวของบ่
น้องล่า Channel สิบ่
ครอบครัวของบ่บอสน่ะมีเจ็ดแปดคนคือกันพี่น้องมีแต่ผู้ชายเบิดลูกของพ่อนี่นะและผู้นี้ล่ะเป็นผู้ชุดท้องน้องชายล่ะบ่ทันมีเมีย
อืม แม่น หึ
โดย
พี่น้องเอ้ย
แม่นแม่น
จับจองได้บ่นี่
ได้คัน
ยังยัง
ได้เนาะ
พอแพทย์ยังมักก็มัก
บ่แม่นหมาย
อือ
ผู้แสดผู้สาว
ถึงสาวโสด
หรือว่า เอฟ ซี ที่เขามาเห็นเนาะ
โดย
คิดอยากสามารถ
ทักได้
ทักได้
อ๋อ
บัตรเพิ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวขอช่องทางการติดต่อเนาะ
ตั้ง เดียวบัตรแล้วจังสิบอกเนาะ
เอ่อ
โดย
เพราะว่าอัน
ยังบ่ทันมีเจ้าของ
แม่นให้ทักมาหาบ่ว่าได้เนาะ
หึเออ
เออ
โดยเอาเป็นว่าไปพบกับเพิ่นเลยเนาะ
โดย
เว้าลายเหลือเกินกับ เอฟ ซี เสียรำคาญ
โดย
ขอโทษหลายๆเนาะโอเคเอามาอ้ายเป็นผู้คุ้มกล้องมา ไปย่าง
เอา
ตัว
ปวดเมียไป
ตัวมันคุ้มกล้องบ่เป็นเฮาอ้ายอยู่แล้ว
แม่นสมอ
<laughs>
ใจรถเอาเลย
เอาเรียบร้อย
ไม่ยังเยอะนะ
เฮาก็สิเอาหมักโมไปพากเอื้อยรจนาพี่น้องพอได้เพิ่นกิน
ได้ค่อยผมอยากทราบเอ้ยรถจะหน้าแล้วเดี๋ยวนี้
<laughs> เลย
ค่อย เอา
อ่า
เบา เอามาหมดมา
นี่ก็ อ่าเนาะตอนนี้ก็ได้มาฮอดจอดถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเฮือนชานก็เพิ่นลบน้อยหนึ่งเมื่อคืนในกันไว้เพิ่นว่ายันฝนตกหำโอ้ พี่น้องเอ้ย เฮามาเบิ่งกันเลยสังกะสีที่ว่าบ่พอนี่ก็เพิ่นได้มุงไว้ครึ่งหนึงแล้วพี่น้องเอ้ย อ่า เนาะ
ขออนุญาตติดไมค์
ได้บ่อนนอนใหม่
โอ้ชาติกระปูแล้ว
บ่อนนอนก็ไม่อีกบ่น้อยเนาะ
โดย
บางโมดทีมงานเขาเอามาผ่าเพิ่นเอามามอบให้เพิ่นเลย
นี่เอาเอามาผ่าเจ้าเด้อ สาวรถจะนะ
เดหมักหมูลูกบักใหญ่เนาะ
ฮะ อุ้มขึ้นอุ้มได้จะบ่มันใหญ่แฮงนะโอ้
ได้ค่ะ
โอ้ทำน้องได้ทำน้องได้
เลยพี่น้อย
เป็นยังไงมื้อนี้สบายดีบ่
สบายดีอ้าย
อ๋อ
บ่ได้มาตั้งสองสามชั่วโมง
สบายดีอยู่
โอ้จนหัวเนาะ
ว่าจนหัว
กดหัวบ่ได้บ่เจ้า
แม่นว่าจนไปบ่เป็นจนหัวเดี๋ยวนี้นะ
เดี๋ยวไปได้บ่แม่นเด้
ครับไปทางไหนอีกบัดนี้น่ะ นี่แน่นี่แน่
บ่วัดสิเล่าฟังเด้อมี เอฟ ซี คอมเมนต์บ่ว่าว่าค่อยเบิดตายโทรศัพท์โทรศัพท์ตายช่องเครื่องแล้วย้อนไทหมู่เจ้านี่แล้วนะ
เป็นอะไร
นำเบิ่งคลิปมันหลายแฮง
เอ อ
<laughs> เลย
ถือว่าเพิ่นเอาใจใส่
เพิ่นเอาใจใช่เพิ่น
เอ้า
แม่น
เป็นห่วง
น้องรจนาสบายดีแล้วนี่
หยัง
โดยสบายดี
โดยสบายดี
เลย
เด้อ
สบายดีทางด้านน้องนะ
สบาย เอา เอาจากที่บ่วัดจากแนะนำทีมงานเฮาพอก่อนลิ้นเนี่ยถามเรื่องราวดีกว่าเนาะ
แม่นเข้าเรื่องเลยเนาะ
เลยแม่นแม่น
เอ้าบริบริทางเข้าเรื่องเลย
เจ้า
เป็นจังได๋สังกะสีมุงยังบ่พอบ่
ยังบ่พออ้ายเหลือเหลืออยู่สี่แผ่น
สรุปแล้วเหลือ สี่แผ่นให้แน่ๆนะสี่แผ่นแล้วคือสี่แผ่นเพราะว่าสิได้เที่ยวไปซื้อนี่ทางโกนผู้ใดนี่
ขับรถมันบ่ได้ใกล้ปานใดเนาะ
แม่นแม่นแม่น โอ้ละมุงเลยแล้วนี่น่ะ
แม่น
มุงแล้ว
ชาวกระจาด
ค่ายนี่
อ้าย
เด้
อ๋อเหลืออีกสี่
ช่องแผ่น
สองแผ่นสองแผ่นหรือสามแผ่น
แผ่น
ช่องแผ่นใส่ตัวนี้กับตัวนี้
โดย ประมาณสองสามแผ่นเนาะ
อ่าแม่นเป็นจังไดคืนนี้ฝนตกน่ะบ่ได้ตกฮอดพี่บ่
บ่ได้อ้ายมันมืดๆนะอันนั้นแหละเฮาจึงว่าโอ้
กั้นใจอยู่บ่
บ่มาแล้วอ้ายนั่นเฮาว่ามันจะน้อย
บ่ว่าละตกใจเบิดเมื่อคืนนี่เห็น
เจ้าคิด
ฝนตกห่ำแล้ว
ฝนตกอยู่บ้าน
เจ้าคิดว่าได้ข่อยกี่ตัวบ่บ่มาบ่
เฮาว่า แม่นอ้าย
โอ
เพิ่น
ด้ว้ยด้วยความที่เฮาเว้าแล้วเฮาต้องรักษาความเว้าคือฝน่ตกฝนลิ้นเฮาก็ต้องไป
แม น แม่นฝนตกก็ต้องแข่งน้ำแกงก็ต้องลอยมาล่ะ
อืม ย่านตาเด็กน้ำบ่
<laughs> บ่แม่นไม่ว่าเฮาเลยเว้าได้จ่าเลยเฮาได้บอกไปเลยเด้
ว่าบ่ เว้าเว้าลิ้นหั่นเนาะ
แม่นเฮาต้องมา
มันบ่แม่นก็หยอกลิ้นแหน่จักเล็กจักน้อย
เป็นได้คือได้บ่นอนค่ะแกนี่ไผซื้อให้
อ้ายเวียงชื่อมาให้
อ๋อ
อ๋อ
กระทั่งน้ำแน่ไข่แน่ผักแน่ชิ้น้แห้งแน่
โอ กระถางน้ำน่ะได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
ไอ้เวียง
แม่น
โอ
อ๋อนี่เด้พี่น้อง
้
ถังบักใหญ่
โดย รวมกันเป็นช่องทางทั้งอยู่ล่างเนาะมันนี่โอ้
ให้ว่าวัดหาบรถชำนี่
ฮะ <laughs> โดยพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ก็คือมื้อนี้ทางเบาลีก็มีงบจากผู้ใหญ่ใจดีก็คือพอวันทางต่างประเทศเพิ่นฝากมาเติมชื่อสังกะสี
โอ
กับฝากระจาดเพิ่นว่าฝากชื่อสังกะจาดอุ้ยสังกะสี
้ โดย กับผากระจาด
แม่น
พากระจาด
ผากระจาดสองแผ่นยังบ่พอ
แม่น โดยแต่ทำที่เพิ่นพอแหละเพิ่นพอจำใดก็เอาจำนั้น
อ่า โดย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 
เพิ่นพอจำใดเอาก็เอาจำนั้นว่าซั่นซะ
อ่า
โดย
ก็ถือว่า
อืม
ดีใจนำเนาะ
ดีใจน้ำน้องรจนาเหลือเกินเนาะ
โดย
แม่น
โอ้
ก็ดีใจ
ถือว่าเอื้อยรจนาเพิ่นนี่มีบุญอีหลีเนาะ
แม่น
ผู้ใหญ่เพิ่นก็เบิ่งเห็นเข้ามาหลาย
มีลำวงนำบ่
บ่ว่าดอก
<laughs>
เลยพี่น้องเอ้ย
ย่านว่ามีบุญแล้วแล้วมีลำวงเพราะสิได้พรเลย
บ่บ่ ดีใจบ่ได้ชุดที่นอนนี่
แม่น เจ้าก็ค่อยๆแหน่เฮ็ด
ดีใจอ้าย
บ่ลองจับเบิ่ง
นี่น่ะ หลานน้อยนอนอยู่นะ
มันนุ่มปานใดหั้นนะ
<laughs>
โฟมเนาะ
เนาะ
แม่นกองโฟมก็นุ่มล่ะ
มัน นอน
เด็กน้อยนอนก็
นุ่มดี
พอดีละ
นอน
พี่น้องเอ้ย
อ่า
เอาพวกเราบ่ฮ้อนบ่
มันบ่ฮู้จักฮ้อนเนาะอ้ายเอ้ยเฮา
บ่ร้อนดอก เพราะว่าน้องเพิ่น
แล้ว
แหกอบ
ยังน้อยยังบ่พอเดือนซ้ำแม่นเพราะว่าอยู่ใน
แล้วน้อยเนาะ
อืม
ท้องแม่แฮ่งสิแคบกว่านี้หั้นนะ
อ๋อ
ตอนนี้ก็บ่จักร้อนดอก
โดยโดยโดยเอาล่ะก็เบิ่งรถหน่อยเด้อพี่เด้อ
เลย
ศพน้องเพิ่นก็เป็นสี
บอกว่า
มักว่าเลยแม่น
อืม
นอนตลอดได้เป็นคนรู้
มีรถไถอยู่บ่นี่
บ่ได้มีนะมีได้ยืมเขาเอาอ้าย
เดี๋ยว
ยืมได้บ่
ได้เติมน้ำมันให้เขาชิบชาวพันแหละขอนำ
ได้อยู่ อ๋อ
อื
เขานี่แหละ
เอ
ม
อยืมรถยืมเอาแล้วสิให้กินน้ำกินน้ำอยู่ดอกเนาะ
แม่น
แม่น
แล้วก็เติมน้ำมันใส่แล้วก็ให้กินน้ำกินในเนาะเดี๋ยว
เติมน้ำมันให้ ให้เพิ่นเนาะ
อืม
ทางเบาลีสิจัดการเองเรื่องนั้น
แม่นพี่น้องเนาะ
ก็ไปลองไปเว้านำเขาเจ้าเบิ่ง
อ๋อ
อืม
อ้ายเพิ่นนี่
พอได้ไปแก้ผ้ากระจาดกับสังกะสีเนาะ
อืม
ถ้าซั่นเราสิเอามาบ่เป็นเด้ใส่รถจักรมาก็ได้เนาะ
โอ้
คันสิหามย่างมันไกลบ่
สิหามย่างก็ไกล
อ๋อโดยพี่น้อยนะ
เออยืมเพิ่นไปละคราวหนึ่งเนาะ
อ้ายเพิ่นบ่ได้ไปหากินบ่มื้อนี้
นี่มาได้หาไข่มดแดงได้ดอกถ้วยหนึงอ้าย
โอ้พอได้กินเนาะ
อ่า
แม่นน่ะ
โดย
เมื่อคืนนี่ก็เราบ่ได้การเมื่อยมุงอันนี้
อ๋อเมื่อยมุง
เลยบ่ได้กินข้าวยังเฮากินข้าวใช้เกลือเฮาก็ได้
อ๋อบ่ได้ไปก้านโดดเมื่อยมุงอันนี้บ่ได้กินข้าวกับหยังซ้ำเจ้าน่ะ
ปลานิลน่ะเบิดแล้วบ่ปลานิลน่ะ
หมดแหละอ้ายตอน
หมดแล้ว
เบิดซ้ำ
เช้านี่แม่น
เลยบ่มีแนวกิน
แม่น
อ๋อ
กินข้าวน้ำเกลือนี่แหละมองเกลือเอา
โอ้ เบิดเลย
โดยโดยโดยเนาะ
เอาบ่สิซื้อปลาดินบ่
พังเบิ่งคลิปหน้ารอชมตอนต่อไปเนาะ
อืม
โดย
เนี่ยก็มาบอกไว้ย่านจังหน่อยผัวแล้วหนีไปหน้าอีก
ได้ บอกว่า มีแต่ผู้ใหญ่เพิ่นน่ะ
แม่นบ่แม่นย้านเราบ่รู้ว่าเราสิซื้อมาให้อะนะค่ากระจาดสังกะสีบ่แม่น
แม่นมื้อใดมื้อใดนะ
อ้ายเพิ่นก็
บ่แม่นว่าหนีเนาะก็ไปเวียกไปเฮ็ดเวียก
เราก็ท่าเบิ่งอยู่
แม่นไปเวียก
เนาะ
เมื่อวานนี้ก
อีกต่อหั้นนะต้องมาบอกก่อน
็ ปิดไปชื่อยันพลห้ำ
โดย
อ๋อปิดไว้ซื่อๆ ย้านฝนฮำว่าซั่นซะ
มืดพ้นเมื่อเช้านี้อ้ายเขาก็โป้อ้ายพวกนั้นบ่มาแล้วเฮา
อ๋อ
บ่เห็นมา
เออเนาะไก่
เดี๋ยว
แม่น
เอา
เนาะ
แม่นมันไกลแท้อ้ายก็เดินทางมาแต่เช้าอยู่
เอาไก่ไก่ไก่
แต่ว่า
อ้ายเวียงนั่นแหละมาก่อนเราก็ได้
แม่นเราสิออกมาเช้าก่อน
เนาะ เลย
เราถึงมาแต่มืดซุ่มเนาะ
แม่นปกติก็
มีแต่ผู้ใหญ่เพิ่นน่ะภาค
อันนั้นอยู่
ช่วยเป็นสิ่งเป็นของเนาะทางด้านอ้ายเพิ่นนี่หาเงินจังได๋มาใช้บาดนี่
โดย
มาซื้อ
หาเย่ไข่มดดอกมดแดงนี่แหละ
แล้วขายบ่
ไข่ก็มือหนึ่งบ่ฮอดดอกห้าสิบพันนั่นอ้าย
มื้อละซาวสามสิบ
เออสี่สิบประมาณนั้นแหละ
อ๋อ
ขายเป็นโลหรือเป็น
เป็นโลนี่แหละอ้าย
โลจั่งใด
โลโลละเช่นมือหนึ่งบ่ได้ดอกโลนึงนะ
โอ้ โลละแสน
ก็ผู้
ผู้ใดมาซื้อแม่นอยู่บ่โลละแสน
โลละเช่นเลยเขาบีบเกเมื่อกี้นี่
มันแสนห้าบ่
อ๋อ
แสนเดียวแสนเดียว
โลละเช่น
แสนเดียว
อยู่บ้านข้อยโลละสามแสนเขาสั่งนะ
อ๋อ แม่นบ่
แม่ค้าสั่งนะไข่มดแดงเด้
เดี๋ยวข้อยสิไปขายให้เด้อ
แม่นเด้บ่บอสเด้
มื้อหน้า โอเค
ไข่ไก่บ่
ไก่ <laughs> เหนื่อยพี่น้องอ้า
รถถีบก็ได้เอาขึ้นมาไว้นี่แหละย่านคนเขาลักไอ้
อ๋อ
กระทั่งนี่ก็ต้องไว้นี่
อืม
แม่นแต่
ยายอยู่
ก็คือ
ว่า
นี่ ต้องม่าง
คือผัวเจ้าเว้า
ตัดตัดไม้เด้อจะตัดไม้มาเฮ็ดฮาวชานน่ะ
ชานนั่นออกก่อน แม่นนะ
แม่นย้านลูกเต้าตกว่าซั่นซะ ก็คือ
อย่าลงได้ลูก
ทางอ้ายหวังเพิ่นว่าสิ
ม่างออกแม่น
ม้างเฮ็ดใหม่อยู่แม่น
ย่านลูกตกเนาะ
แม่นซ่อมแซมใหม่ให้ดีกว่านี้ก่อน
มัน มันก็ต้องเฮ็ดเทื่อละนิดเทื่อละน้อยนั่นแหละอายเอ้ย
แม่นค่อยเฮ็ดไป
มันบ่มีไม้อาย
แม่น
ต้องห้ามแม่นอาย
บ่มีไม้ โดย
รถล่างก็บ่มีอีกอย่างหนึ่งก็ได้
ก็ลำบากแหน่เนาะ
แม่นอาย
ร้านเราบ่มีพี่น้องเอ้ยเนาะ
เฮ็ดอันนี้ต่อแล้วก็เฮ็ดชวนพักอีกอาย
โดย
อืม ผังใหม่นี่ต้องได้ลองแหละมื้อแลงนี่ต้องให้บัก
บาบอดตักบ่
แม่น ให้แบบว่าตักมาลองลองเบิ่งแหละมื้อแลงนี่หาบโลดบ่บอสเป็นใดจักหาบ
เออ
ตังก็ถือว่าใหญ่สมควรเนาะตัง
ผู้ละหาบมื้อแลงนี่
ทางก็ใหญ่สมควรหลีพี่น้องไอ้ทางน้ำก็
แม่น
เราว่าจึงบ่ได้ให้เด็กน้อยตักหลายเทื่ออาย
อ๋อ้
โอ
บ่เขาบ่เวียง
แฮงหลายเทื่อแล้วเพื่อสิเต็ม
บ่เวียงใช้เพิ่น ใช้รถจักรขึ้นมาเลยบ่
แม่น
แม่น
อ๋อโดยพี่น้อง
บ่ให้ตักหลายเทื่อแฮงสิตักหลายเทื่อแล้วเพื่อสิเต็มนี่
กางูเห่าพี่น้องเอ้ย
อ๋อครับ
ทาง
เฮาจั่งใดบ่บอส
แม่นทางเฮาก็มีภารกิจคือกันพี่น้องภารกิจทางเฮาก็คือสิซื้อผ้ากระจาดและก็สังกะสีเนาะแล้วก็
แม่น
อื่นๆแน่
โดย
มื้อนี้เนาะ
โดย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 
ทางทีมงานเฮาก็เนาะ
โดยถ้ามีไผอยากประกอบส่วนเรื่องนั้นอยู่แนวกินก็ว่ามาอีกทีนึงเนาะ
โดย แม่นแม่นแม่น
พังเอ้ยเพิ่นเว้าน่ะเบิดแล้วบัดนี้เช้านี้กินกับ
แม่น
จ้ำเกลือบ่
น้ำเกลือ
มองเกลือเอาเฮาก็ได้
อ๋อ
ไม้เกลือ อา
โห้ยเกลือนะ ปั้นข้าวโห้ยเกลือบ้านเฮาเอิ้นน่ะเนาะ
แม่นอ้าย
อ๋อ
บ้านข้อยเอิ้นใบเกลือ
แม่นบ่เอ้าไปทั่วทีปบ่แม่นเนาะ
ไอเวียงชื่อมาให้ก็เฮากินบ่ได้ผักกะหล่ำนั่นกินได้แต่บักเต้ง
อ๋
โอ
ยอดบักอึ
้
อ
ปลานิลเฮากินได้
ผักก็กินบ่ได้ไปเวียง
โดย
แม่น
เจ้าจักบ่อ้ายหยังนี่
บ่าวบอส
บ่าวบอส
เออ
ผู้นี้เด้อซะ
โอโอลิ
โอ้นี่เด้อซะ
ปลาเพชร
โอ
เอ้
แสดงว่าเราจักอยู่นี่
อ จักอยู่แล้วก็จื้อได้อยู่เฮามาซุมื้อซุมื้อ
แม่น
แม่น
เนาะ
แม่น
มาคู่มือ
เออ
ข้างล่างนั่นบ่าวบอยบ่าววีบ่าวเวียง
อ๋อ
อ๋อยูทูบเบอร์ก็มาหลายท่านอยู่เนาะ
แม่นแม่นแม่น
อ๋อ
นี่ทีมงานของเฮานี่แหละ
โดย
มาลุเนาะ
แม่น
บ่ได้อ้ายมาช่อยก็บ่มีดอกมื้อนี้
มันสั้น
เดี๋ยวนี้เงินใช้เบิดแล้วบ่
ยังอ้ายประหยัดใช้นี่แหละ
อ๋
ประหยัดใช้บ่
แม่น
อ
ใช่ประหยัด
ประหยัดเอาเนาะจัง
ก่อน
ยังเล็ก
หน่อยเจ็บเป็นอุ่น
แม่น
บางเทื่อลูกเป็นไข้เนี่ยเจ็บไข้ได้หนาวจักสิหาเงินอยู่ไสไปหายืมของลุงของป้าก็เขาบ่อยากให้ปานใด
แม่น
แม่น
เรื่องเงินคำกำแก้วมันบ่มีพี่มีน้องเนาะ
แม่นนะ
มีแต่พ่อแพทย์ <laughs> ยืมพ่อแพทย์แล้วได้อยู่ว่าสิกู้พ่อแพทย์เดี๋ยวจักหมื่นพอได้น้ำมันรถเติมมาถ่ายคลิปบ่วัดกะ
คือโหดแท้บ่บอส
โอ้โหโหดแล้วมัน
พ่อแพทย์ก็ยังกรอบ
แม่น อันนี้ก็
ไหม
เอฟ ซี กระท้วงมาว่าเสาต้นนี้นี่คือว่าเห็นทุกคลิปน่ะ
โอ
เพิ่นเคยท้วงบ่
แม่นแล้วเพราะว่ามันเห็นทุกคลิปเพราะลูกหลานน้อยพี่น้องให้สิย้ายบ่อนหลายก็จะสิย้ายบ่บ่ได้เนาะ
เด้
แม่น
เพื่อย้ายเด็กน้อย
อโอ
แม่น้
เสื้อที่บ่บอสซื้อมาให้มื้อนั้นบ่
ไปเบิ่งรถไป
แม่นอ้าย
โอ้ใหญ่โพดเนาะ
มัน มันใหญ่เฮาใช้บ่ได้แบบนี้
ผัวเจ้าใส่สีดำบ่
แม่น
เพราะว่าบ่บอสซื้อซองสีนะมื้อนั้นของผู้นั้น
เราบ่มักชีนี่เราย้านเปื้อนน่ะนะอ้ายเฮาก็เลย
อ๋อ
จำเป็นใช้ซะนี่
โดย
โดยโดยโดย
โหดอีหลีเนาะ
โหด
แม่
โหดจริงๆบ่บอสเนาะ
บ่ปานใด
ซื้อเพื่อใหญ่ไว้ก่อน
ธรรมดา แม่น <laughs> เพื่อลูกเราใหญ่บ่
เออ
คุณหมูอยู่ล่างพี่น้องเอ้ย
แม่นพุ่นเด้
บอกให้เราไปเบิ่งรถ
สิคอย
ไปเผารถเนาะ
ดูต้นทาง
โดยยันโจรมาบ่
แม่น
แม่นอ้าย
ได้ย่างเมื่อแต่
แต่ละอย่างเมื่อระบบได้ม่วน
ขนาดรถถีบนี่ก็เฮาย้านหรือได้เฮานอนบ่อยากหลับเฮาเอาขึ้นแม่นเอาขึ้นมาอยู่นี่ชะ
โดย ยันคนมาลักเอาบ่ อืมโดยพี่น้อง
คนวัยรุ่นบ่อึดเข้ามาแต่บุญแต่ชินนั่นจักคนบ้านใดบ้านใด
ก็คือสรุปว่าเนาะทางทีมงานเฮา
แม่นก็เพราะว่าเฮือนก็ริมทางเนาะก็คือเขาเจ้า
แม่น
โดย
เข้า
ลักไปแล้วก็แล้ว
ทิมทางบ่
วัดเอาละแล้ว
แคมทาง
เอื้อนแคมทางเสียงห้องเลาะทางอะไร
แม่น
ที่ทีมงานเฮาที่มีรอยยิ้มในมื้อนี้ก็เพราะว่าดีใจที่ได้เห็นเอื้อรจนาเพิ่นนี่ได้มีความช่วยเหลือเข้ามาเนาะ
หลายด้านเนาะ
โดยโดย
ทั้งหลายๆด้านมีทั้งด้านบ่าวเวียงชัยและก็บ่าวโอลิ
มาได้ โดย
และก็
บ่าวบอส
บ่าวบอสพร้อมพี่น้องเอ้ย
โดยยังบ่มีแต่พ่อแพทย์
แม่นดอกคือยังเลยเนาะทีมงานมันก็มีส่วนร่วมเบิดทุกผู้ทุกคนนั่นแหละ
โดย กับ ก็เป็นทีมงานคือกันมาขนแบกช่อยหามเนาะ
โดย โดยเดี๋ยวพ่อแพทย์ก็สิช่วยหามช่วยแบกนี่ล่ะ
โดยพี่น้องเอ้ย อ่าเนาะ
โดย
ก็ถือว่าสุดยอดเลยได้
สุดยอดแฮงเรื่องแบบนี้
แม่นแม่น
ก็คือเพิ่นเริ่มตาอ้าปากได้ย้อนผู้ใหญ่เนาะ ทางเอื้อยเพิ่นก็ได้
เอ้าข้างในบ่ได้มีอั่นเสื่อบ่
บ่เอาพื้นนี้แหละ
อ๋
อ๋อ
เข้าไป
อ
มีผืนเดียวเท่าแต่บ่วัดชื่อมาให้ในเฮือนนี่เนาะ
แม่นอ้าย
สาดมีพื้นเดียวพี่
อ๋อ
บางเทื่อก็เฮาว่าอ้ายมาแล้วก็ปูให้เรานั่งแน่เฮา
น้องเอ้ยเนาะ
เลยลื้อ
หัน
อ๋อ
เลยลื้อออกมา
อ๋อ
จืนอยู่นี่อีกอ้าย
อันนี้พี่น้อง
ปูบ่พอกัน
สาดพื้นเดียวเราก็ยังดื้อออกมาแต่ในพู้นพี่น้องเอ้ยเนาะ
ได้ อยู่ในน่ะมีสาดผืนน้อยเดียวน่ะเนาะหรือแม่นหยัง
เพื่อว่า
แม่น
อะน่ะ
ให้ให้
อ้าย
อ๋อ
เรานั่งแน่เราอะ เนาะ
อยู่ในอยู่ในมันบ่ได้ปูแล้วเด้หะเนาะ
แบบนี้เด้พี่น้องเอ้ย
ลื้อออกมา
แบบว่า
บ่ได้ต้อง ต้อง
จิตใจของเราอะนะ
สองสามผืนจังสิปูทั่วเฮือนเนาะ
แม่น
กันชื่อใหญ่โลดมันพัดปูบ่ได้เด้มันคาเสา
ปูบ่ได้อ้ายเอ้ย
เนาะ
แม่น
คาน
โดยพี่น้องเอ้ย
กลางคืนก็ต้องได้เอา
พอดีแล้วบอกว่าซื้อมานี่วัดแทก
บ่บด
เข้าพุ่น
อย่างดี
กะระยะได้บ่บดแบบว่าวิเคราะห์ได้นะ
อ๋อโคตรจริงๆ
<laughs> โดย
สุดยอดอยู่ดอกเนาะ
อ่า
สุดยอด พี่น้องเอ้ย
ผัวเจ้าไปใช้แล้วกิน ไป
บ่แม่นกินข้าวโอ้กินข้าวอยู่เรือนแม่ย่าพุ่นล่ะฮะ
อ๋อ
โดย
เราไปกินข้าวอยู่เรือนแม่ย่า
<coughs> มังโม่นี่เจ้ากินได้หรือบ่มังโม่นี่
บ่ได้อ้ายเอ้ยฮะ
ยังบ่กล้ากินเนาะ
ยังบ่หานกิน
อ่าให้
อ๋อ
ได้หลายเดือนก่อนว่าซั่นซะให้ลูกตะลูกใหญ่ขึ้นหลายเดือนก่อนจั่งค่อยกินไป
มีแต่ให้เอื้อยไว้เอา ผ้าให้ลูกให้ผัวกินเนาะ
แม่นไว้ให้ลูกให้
แม่นนะ
ต้องสิแซ่บเนาะหมังงูเนาะ
ผัวล่ะ
หน่วยบักเยอะ
เฮาก็ยากบ่แม่นง่ายนี่อดเอา
โอ้อยากบ่อดเอา
แม่นจั่งใดก็ต้องอดเอาหั้นล่ะ
โดยพี่น้องเอ้ย
มันเป็นมาแล้วยาก
เอื้อยเพิ่นก็อยาก อ๋อเคยกินนั่น
อ้าย
เคยเคยแบบว่าได้ลูกมานี่เคยแบบว่าผิดกรรมผิดหยังเคยกินผิดอยู่บ่
บ่ได้เฮาบ่ได้ดื้อได้อ้ายเขาบอกว่าบ่เป็นกินก็บ่เป็นกินโลด
อ๋อ เนี่ย
อ่
เฮา
โอ้
า
เจ้าระวัง
เราต้องคลำเอา
เออ
อดช่ำได้ก็ต้องอดเอาเฮาก็ได้
โดยโดยแม่นแม่นเดี๋ยวก็สิได้กินอยู่ดอก
แม่นอ้ายอดเอา
อดเอาไปก่อน โดย
บ่ได้ก็ดีเนาะเวลามันคิดมาแล้วมันยากเด้กลัวบ่ท่วงบ่ทัน
โดย
อ๋อโคมไฟจะใช้ถ่านไฟแบบนี้เบ้อ
แม่น
แม่นไปหาการแมงแคงก็อันนี้แหละ
เบิ่งขออนุญาตเบิ่ง พี่น้อง
โอ
นี่ล่ะ
บริการบ่
้ของแท้เนาะ
โคมไฟพี่น้อง
บ่
บ่บอส
นี่ก็เป็นในเฮือนเพิ่น
อ้าย เมื่อยมุงเฮือนนี่แหละเรานอนก่อน
หลานเจ้าไปใช้หลานเจ้าผู้เป็นต้อยอยู่อยู่บ่
นี่เด้
อยู่เฮือนพุ่นละฮะ
ผู้น้อยนี่ก็นอนอู้พี่น้องเอ้ยฮ้อนหลายเพิ่นว่า หอมกระดอนี่ก็ได้พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเบานี่สิซื้อ
นี่หัวนี่ก็ได้พี่น้องเอ้ย พอได้ใต้
ของเพราะว่าให้ทางด้าน
มันเฮือนน้อยเด้พี่น้อง
อ้ายเพิ่นไปเอารถไถ
โดย
โอ้
อยู่รถไถกับเจ้าอะไรเนาะพี่น้องเนาะอยู่ไปพี่น้องไปพี่น้อง
แม่นแม่น ไทยพี่น้องแล้วก็
รีวิวเบิ่ง
ซื้อน้ำมันน้ำมันไทยนี่แหละ
เฮือนชานในเพิ่นพี่น้องเอ้ย
รถเพิ่น
แม่น
อาจารย์คะ
โดย
ก็จะได้อัน ให้เพิ่นสบายใจแล้วเฮายืมของเพิ่นเนาะ
แม่น
เอาเพิ่นไปน้ำเลยเป็นอะไร
เอาไผ
เอาเจ้าของรถไปเขาก็เติมน้ำมันซื้อน้ำเย็นให้เพิ่นกินเลย
อ๋อเรื่องที่เพิ่นบ่สะเพิ่นบ่สะดวกไป
เพิ่นสิไปบ่ถ้าเพิ่นถ้าเพิ่นว่างอะนะถ้าเพิ่นจะ
บ่บอส
โดยถ้าเพิ่นสะดวกว่าถ้าบ่สะดวกก็แล้วไป
อย่าเพิ่งไปใช่เด้อเขาพาเจ้าไปชื่อชางชีได้
เจ้าขับตามหลังรถ
โดย
เดี๋ยวค่อยสิซื้อ
ขับน้ำเหล้านี่
เลย
ขี่รถไถมา เลขสิบห้าเมตรโอ้ย
อ๋อ
โอ
ได้สิได้เอาอีกแล้ว
้
เจ้ากินมะพริกเป็นอาหารเลยบ่ตอนนี้
โอ
ว่าเก่งแท้
้พี่น้อง
ระวังเป็นโรคกระเพาะถามหา
เคยกินแล้ว
ย่านเป็นโรคกระเพาะแหล้วถามมาเอื้อเจ้าก็เคยกินแบบลาวบ่ถามเจ้าบ่คารานะ
บ่ได้อาย
กัดได้อยู่บ่จักสองเม็ด
บ่ ตำเอาเฮาแบบนี้
แสดงว่าอยู่น้ำกันนี่กินบ่ได้คือกันเนาะ
มามามานั่งใกล้ๆกันก็ได้มานั่งใกล้ๆกันนั่ง
ยักษ์เคยเลือกเข้าแล้วห้ามยารู้เลย
อ๋อโดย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 
เอาลูกก็ไอ
กินบ่ได้เฮาเฮาเจ็บ
เขาเลือกเลือกบ่ได้เลือก
ในท้องนี่
พอแรกก็ไอ้หวังเพิ่นนี่จักปีแล้ว
ตายเลย
สามสิบไป
แม่นแล้วประมาณนั้นค่ะ
สามแปดสามเก้านี่บ่
อ๋อ
สามสิบสาม
สามสิบเก้าบ่
อายุพอดีทำกันก็พ่อแพทย์เนาะโดย
ส่ำกันกับข้อยสามสิบแปดสามสิบเก้า
เข้าแห้งผมเลยเอ้า
โดยพี่น้องเอาเอา
เว้าจนไปบ่เป็นบ่บอส
เอาจังไดทีมงานของพวกเขา
จังหน่อยก่อนตีเบาลีได้ห้าสิบห้านาทีนึง
โอ้
หรือว่าไปชื่อสังกะสีเลยบ่หรือว่าจังหน่อยก่อนล้มโอ้ล้มกับเอื้อยเพิ่นก่อน
อ่า
จังหน่อยก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าก่อนเพราะว่าชื่อทางนาทีให้เพิ่นแล้วเฮาก็สิไปหากินข้าวเด้ให้เพิ่น
อ๋อ
แม่น
อ๋อ
แก่มาก่อน
แม่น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 
เนาะโดยพี่น้อง
สั้นได้แผนเบาลีไปเนี่ย
แม่นจักหน่อยจั่งลงไปให้อ้ายเพิ่นไปยืมรถยืมรางว่าได้บ่ก่อนเนาะ
แผนล้ำเลิศอีหลีเนาะ
แม่น
รู้แล้วเฮาจึงนำมา
ว่าโอ
กินข้าวกินน้ำแล้วก็จั่งพากันมาอีกหั้นแหละ
นะ เออมาเบิ่ง
แม่นมาเบิ่งหรือว่าให้อ้ายเพิ่นก็รื้อนี่ลงไปเลยหั้นนะว่ามันพอบ่หรือว่าบ่พออีกหั้นนะแต่ว่าคำนวณเบิ่งแล้วก็สิประมาณสี่แผ่นเนาะเพราะว่า
อันนี้ เลย
แม่นอาย
เพิ่นม้างออกไปแล้วหั้นนะอ๋อพี่น้อง
คำนวณถูกต้องแล้วบ่บัดนี้
ถึกละอายเอ้ย
ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ
ลบเด้ลบเด้เอาอีกบ่ลบ
มันถึงนี่แหละ
ลบนี่น่าจะพอเนาะ
โอ้แค่นี้
พอ
พอพอพอว่าโอ้
อ๋อโดยโดย
ลบกันน่าจะพอ
ต้องเอาแน่นอนได้บัดนี้เนาะมันบางชื่อก็ไกล
แม่น แม่นคือลำบากนั่นแหละ
เนาะโดยโดยโดยก็ดีคือกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
วางเจอกับรถล่างก็ได้ยืมเพิ่นเด้
แม่น
ก็ลำบากใจต้องเอาให้มันพอที
โดย
ยังดีได้นี่เบาเลยยังเอาเบอร์เพิ่นไว้เบอร์เบอร์ในห้านเพิ่นไว้นี่เพิ่
เดียวเลย
โอ
นเอามาส่ง้ แล้วแล้วเพิ่นโทรมาบอ
แม่นบ่
โดย
กว่ามีแล้วเพิ่นว่า
โอ้สุดยอดรอบคอบ
อ๋อเบา รอบคอบบ่
รอบคอบมาก
จริงๆบ่โอนะ
คันน่ะ
สมควรแล้วที่ผู้ใหญ่เพิ่นมอบหมายให้เนาะ
เออคันคันเฮาสิอาศัยเติมน้ำมันรถหมู่ก็คือแม่นแหละหมู่ก็ยากเวียกหมู่
แม่น แม่น
หมู่ก็ยากเวียกหมู่แล้วก็มันบัดค่อนข้างจะราคาสูงแน่
โดย รถ
แม่น
รถหุ่นใดแถวเพิ่นยังไปเฮ็ดสีบ่แล้วบ่
แม่นบ่แล้วเลยพี่น้อง
บ่แล้วเลย
<laughs> เลยบ่ได้มาแก้นะ
อ้าวยินอุ้ยเชิญน้ำมันนะ
ไปตั้งแต่สามเดือนที่แล้ว
เอาลูกเราตื่นแล้วเอาจังใดพี่น้องเฮา
อ้าว
ไปเดี๋ยวโอเคพี่น้องเนาะจังใดก็
ให้ ให้เอื้อยเพิ่นเอาลูกเพิ่นลูกเพิ่น
โดย
โดยเอ้าจังใดก็
สิให้
สบายดีก่อนเนาะ
สบายดีเด้อ
สบายดีอ่าสบาย
สบายดีเอื้อย
สบาย
ดี
อ่า อ่าเนาะก็จบคลิปเพียงส่ำนี้แหละพี่น้องก็คือมาทาบทามมาถามเบิ่งว่าเรื่องราวสังกะสียังเหลือจักแผ่น
ยาบ่ได้เนาะอ้ายเนาะ ถ้าบ่ห้ามยาบ่ได้ เลิกบ่ได้
เนาะแล้วก็มาถามสำรวจรสชาติเพิ่นกับปูแล้วเด้อนี่พี่น้อง
เลิก
โอ้
เป็นจังอัน
สวยงามหลายพี่น้องพอได้นั่งได้เซา อ่าแต่ก็
เออเลยเข้าใจอ่ะ
ยัง ต้องลายพื้นกว่านี้ว่าซั่นเพราะว่าสาดมันน่ะ พื้นเดียวพี่น้องเอ้ยมันยังบ่ทั่วถึงกันปานใดเอาเป็นว่าคลิปนี้เนาะถ้าผู้ใหญ่ อยากช่วยเหลือหยังเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อจากประกอบส่วน ติดต่อทางทีมงานเฮาเข้ามาได้คือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ช่วยเหลือให้เอื้อยเพิ่นนี่เอื้อยรจนาเพิ่นนี่ ได้พ้นทุกข์ใน ช่วงวิกฤตนี่ช่วงเพิ่นยากลูกนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้จะขอลาโตไปก่อนเด้อพี่น้อง เอฟ ซี จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่บอสคือเก่าพี่น้องเอ้ยสบายดี